ได้แล้วพี่น้องได้อีกแล้วโอ้บรรยากาศ เฮ้ย บรรยากาศเที่ยงเที่ยงครับพี่น้องคุยคลุกคืนแท้ครับ หาแต่คนมังเอาได้อีกแล้วนะครับพี่น้อง ยามเที่ยงครับพี่น้องอุ้ยคนอย่างเฮ้ยคือหมาแท้เอายอดแท้วะพี่น้อง เฮ้ย อุ้ย โอ้คนจะหมานครับพี่น้อง คนสีหมานก็หมานครับ ไม่ต้องบรรยาย
แม่ก็ไอ้ไปเพิ่ม นี่นี่นี่แม่มึงกูซ้ำเยอะ
นั่น นะครับ อยู่หมองงามเลยพี่น้องโอ้ย นะครับ นะครับนี่ แต่จ้าเลยครับพี่น้อง บรรยากาศหากบยามเที่ยงแล้วครับ
ไปแม่เยี่ยงรายละเอียด
นะ พูดแล้วจมแล้ว
เบาแล้ว
นะครับจมแล้วครับพี่น้อง หาอย่างเข้ามาคอมเมนต์ครับวันนี้เสื้อเขียวเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วครับน้ำโด่งไปแล้วนะครับ พี่น้อง ดูการหาแล้วครับแต่ละคนนะครับ ไปอยู่ไส พี่น้องเอ้ยหาอยู่ไสอุ้ยอย่าเหรียญเข้ามาเถอะวะสูสีใส่ก็บังเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไง
ตะเวียนก็
อุ้ยนี่นี่นะ
เออนี่
นี่กบ เอาเปิดเลยครับกบของไงกบของไงพี่น้อง
เปิดเลย
เออกบของไงพี่น้องอุ้ย ไอ้ อุ้ยออกน้ำเลยครับพี่น้องยกไปนั่นตัวบักใหญ่เลยพี่น้องอุ้ย นั่นตัวใหญ่เลยครับ กบของไงพี่น้องกบของไง นี่ดิสูสีเลยกบของไงเลยอู้พี่น้องนี่คนสมานอู้
นี่เถาะแน่
กบของไงพี่น้องกบของไง นี่นะครับคนสมานแล้วครับหมานเลยดีครับมือนี่ เนี่ยนะครับงานเดียวพี่น้องงานเดียวนี่
ไปเอาแล้ว
โอ้ยนะพี่น้อง
ไม่ต้อง
นั่น โอ้ย นั่นนะครับพี่น้องโอ้ยคัก แน่นอนเลยครับพี่น้อง อู้ เขาได้หลายแล้วตัวครับพี่น้องไม่น้อยได้นั่น
เฮ้ย
กิโลกว่าแล้วครับพี่น้องได้อยู่ ฮะเดี๋ยวคนไหนคนไหนได้อีกล่ะเดี๋ยวได้อีกแล้ว
ไอ้ก็จะได้
ไหนคนไหนผู้ไหนได้อู้คนนี้ได้อีกแล้วไปดูพี่น้อง ดูน้ำกันน้ำกันครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น อู้ยปาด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 กบของไงพี่น้องกบของไงนั่นของหูไม่หูแล้วนั่น ว้าย สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ย30 โตแล้วพี่น้อง สบายบายเลยครับพี่น้องโอ้ย30 โตเลยพี่น้องเอ้ยสบายเบื่อเลยครับ ย่ำบายบายครับ โอ้แน่นอนเลยครับพี่น้อง
ผมหิวเด้อ
โอ้นะครับ หิวน้ำแล้วครับ หาน้ำให้เพื่อนกินเนี่ย นั่น กินน้ำก่อนครับพี่น้องโอ้ยเนาะน้ำมืดแล้ว เอา
ไปจึงบอยบันแน่ไรนี่นาคือบอยบันแน่
ครับ
ปวดที่หมดเบาแน่แล้วก็มุมมองเสียเพ้อ
หาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหาอย่างซีที่ครับ ดูการหาของเรานะครับพี่น้อง มังหาพี่น้อง เอาไปสิหมาอีกน้อยพี่ เอาตามพี่น้องตามเบิ้ง นั่นนะครับคนใดพี่น้องเอ้ยได้แล้วครับพี่น้องสิเมื่อบ้านแล้วครับอู้
ของน้
ได้มอง2 กิโลกว่าพี่น้อง
ลาย
นี่ก็ได้นะครับพี่น้อง
ปัดลายแล้วเฮ้ยเป็นบีเพียนลายไว้
นะครับ แค่นี้แหละพี่น้องสิเมื่อบ้านแล้วครับ ติดตามไปเลยครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องแน่พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่แหละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ